ทำไมลูกค้าถึงคิดว่าการต่อท่อใต้บ้านนั้นมันง่าย เคสนี้ท่อแตกใต้ตัวอาคาร ผมไม่ต้องทำการเจาะพื้นปูนเพื่อลงไปก็จริง แต่ลูกค้ารู้ไหมครับว่าด้านใต้อาคารนั้นไม่มีช่องระบายอากาศ ไม่มีที่ที่ลมสามารถเข้ามาได้ และพื้นผิวไม่ได้เรียบ ผมต้องทำการมุด คลาน เข้าไปในจุดที่แตกเพื่อแก้ไข และจากในวิดีโอที่เห็นก็ต้องมีการสกัดปูน เพื่อจะให้ทำการตัดต่อท่อได้ง่าย ซึ่งผมต้องนำไฟเข้าไปด้านใต้เพื่อทำการเจาะสกัดหากเกิดมีเหตุการณ์อุบัติเหตุแล้วไฟรั่วผมโดนไฟดูดขึ้นมาแบบนั้นจะทำยังไงครับ แบบนี้ยังเรียกว่างานง่ายอยู่ไหมครับกาวทาท่อ PVC ก็มีกลิ่นที่แรงมากๆ ขนาดทาอยู่ด้านบนยังเหม็นมากเลยครับ แล้วนี่ผมต้องอยู่ด้านใต้ที่ไม่มีช่องอากาศ กลิ่นกาวจะเหม็นมากๆ การนั่งทำงานผมก็ต้องงอตัวอยู่ด้านใต้นะครับ ผมทำได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันง่ายนะครับ ผมต้องใช้ประสบการณ์ ความชำนาญ และความกล้าที่จะลงไปทำนะครับ ขอความเห็นใจจากลูกค้าด้วยนะครับ และขอลูกค้านะครับว่าอย่าไปพูดแบบนี้กับช่างคนอื่นๆ เขาจะเสียความตั้งใจเอาได้ครับ ที่จะแก้ไขปัญหางานให้เราคลิปนี้มีเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ